Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ combo เมวาสืบทอดนะครับผม ในส่วนของ พี วี พี หนึ่งหนึ่ง นะครับผม ก็ก่อนอื่นที่จะไปดู combo กันนะครับผม อยากจะอธิบายในส่วนของ skill ที่ใช้ในการเรียก buff สีดำแดงนะครับผมเพื่อที่จะได้เข้าใจในรูปของ combo มากยิ่งขึ้นนะครับผม ก่อนอื่นนะผมก็อยากจะให้ท่านกรุณาเปิดใจรับฟังให้มันเข้าใจจนซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูก จงเข้าใจเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าใจกันต่อไป <laughs> ก็เป็นคำคมของอาจารย์แดงชีต้านะครับผม ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจลองไป search หาใน YouTube ได้นะครับผม <laughs> จะมาดูในส่วนของ skill ที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับผม จะผมจะเรียกว่า skill duo แล้วกันนะฮะก็จะมีคีย์ลัดในการใช้งานประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมจะมาในส่วนของ skill ที่เป็น skill ที่ใช้ในการเรียก buff สีดำแดงของเมวานะครับผมก็จะเป็น skill เหล่านี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับผม skill ที่ใช้ในการเรียก buff ดาบแดงที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็จะเป็น skill แรกเลยครับ เอส อี บวกคลิกซ้ายครับผมอ่าแล้วก็ skill พีบานนะครับผมผมดึงมาไว้ใน key slot เลยเพื่อจะกดง่ายๆคือกดเลขหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดเลขหนึ่งได้เลย แล้วคลิกซ้ายอ่าแล้วก็ skill ดาบทะลวงนะครับผมเรากดอ่า S คลิกซ้ายครับผมแล้วตามด้วยตัว F นะครับผมอ่าแล้วตัว skill สุดท้ายก็จะเป็น skill รอยตานะครับผมกดอ่าคลิกซ้ายบวก W บวก Space Bar นะครับผมอ่านี่โอเคครับประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคนี่เป็นอ่า combo แรกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือโดยผมเปิดด้วยช็อตก็คือเป็นธนูสายลมนะครับผมแล้วตามด้วยธนูเชือกธนูเชือกมี ซี ซี เป็น stun นะครับผมแล้วตามด้วยพีบานตัวพีบานก็มี ซี ซี เป็น stun ฉะนั้นเนี่ย ซี ซี ที่ออกจากพีบานเนี่ยมันจะไม่รับให้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น ซี ซี ซ้ำแล้วก็ผมจะตามด้วย ซี ซี ลอยจาก skill นักรบตาบอดฟาดฟันเลยแล้วและต่อด้วยตัดเสียนและก้อนเกล็ดอ่าแล้วใช้ดูช็อต stun ลอย cancel อ่ามันจบ skill ด้วย super armor และ front guard อ่า อันนี้เป็น combo ที่สองนะครับผม ผมเปิดได้ลอยเลย เคาน์เตอร์สวนกลับ combo เนี้ยคือผมดัก ดักด้วย skill Shift Q ก็คือตัวพระจันทร์แดง หลังจากนั้นผมก็ cancel ด้วยตัว ดับเบิลยู ซี ก็คือตัวก้อนเกล็ด แล้วผมก็ปาดสามครั้งด้วย skill ดาบพายุหมุน และทำลอยด้วย skill เอส อี นะ และตามด้วยตัดเสียนและผม dash ถอยหลัง dash ถอยหลังโดยการสะบัดเมาส์ อ่า พอ dash ถอยหลังปุ๊บผมก็ตามด้วย อ่า พีบาร์เลย และตัดเสียนอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็จบด้วยถอยหลังฟัน โอเค ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนของ combo เอส เอ บวก เอฟ จี นะครับผม ก็ตัวนี้ใช้ในกรณีที่ผมเจอตัวที่โล่หนาๆนะครับผม ตัวที่ตั้งโล่นะครับผม เมวานั้นมีข้อเสียนั่นคือไม่มีจับนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเข้าไป ซี ซี เขาได้เนี่ยมีอยู่วิธีเดียวนะครับผม นั่นก็คือ burst โล่เขาทิ้งซะนะครับผม burst โล่ก็คือการทำลายโล่ครับ พอพอโล่เขาแตกเนี่ย ตัวสถานะป้องกันนะเขาจะถูกทำลายครับผม เราก็จะสามารถ ซี ซี ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะ burst โล่เขาได้เนี่ย ควรจะต้องเป็น skill ที่รุนแรง อ่า แล้วก็ป้องกันตัวเองไปในตัว เพราะว่าการที่เขาตั้งโล่นะ เขาไม่ได้รอ เขาไม่ได้รอเราเข้าไปฆ่านะผม เขาตั้งโล่เพื่อรอให้เราเข้าไปแล้วเขาก็จับนะครับผม <laughs> อ่า ยกตัวอย่าง Warrior หรือ อ่า อย่าง Guardian ก็ได้ Guardian ช้าๆหน่อยครับ เป็นวอลเนี่ย วอล วอลแบบ วอล วอลมันจะไว แต่ถ้าเกิด Guardian เนี่ย อาชีพที่ช้าๆ อย่าง Guardian เนี่ย เขาก็จะตั้งโล่รอเราเข้าไปครับผม พอเราเข้าไป skill ปุ๊บเนี่ย เขาจะใช้จังหวะนั้นจับเรานะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีวิธีการใช้ skill แบบ play safe นั่นเองนะครับผม โดยการเก็บ buff ดาบแดงก่อนนะ ก็คือเราก็เก็บ buff ดาบแดงไปเลย อ่า อ่า พอได้ buff ดาบแดงปุ๊บเนี่ย เราก็จะใช้ skill เหล่านี้ผมที่ผมขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ใช้ในการ burst โล่ อ่า สมมติตัวนี้คือ Guardian กำลังตั้งโล่อยู่นะผม ผมก็เก็บ buff ดาบแดง burst โล่ระยะไกล ปัง ปัง จิ้มปาบ เห็นไหมระยะ ระยะที่ skill ออกเนี่ยฮะ มันไกลพอที่จะ มันไกลพอที่จะทำให้ Guardian นั้นจับเราไม่ถึงนะครับผม ถึงจะจับโดนก็เขาก็ต้อง dash ออกมาหนึ่งจังหวะอยู่ดีนะครับผม มันก็ทำให้เรานั้นเหมือนซื้อเวลาในการ dash หนีได้อีกได้ อีกได้นะครับผม อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะผมใช้ดูรัวๆ วน skill อ่า super armor บวก front guard นะครับผม โดยการเก็บ buff ดาบแดงไปในตัวนะครับผม โดยที่เลี้ยง buff มาให้ อ่า buff มันหมดนะ เพื่อเราจะได้ใช้ skill เหล่านั้นนะได้ต่อเนื่องอ่ะ เริ่มต้นก็โดยการเก็บ buff ดาบแดงก่อนนะฮะ อ่าแล้วชิปคิวเลยนะครับผม ปาดฟันข้าง จิ้ม เก็บ buff ใหม่นะครับผม อ่าฮะฟันข้าง cooldown ถอยหลังฟัน จิ้ม เก็บใหม่ จิ้ม ชิปคิว อ่าปาดข้าง จิ้ม เก็บ buff ใหม่ ถอยหลังฟัน ชิปคิว จิ้ม ปาดข้าง อ่า เก็บ buff ใหม่ จิ้ม ชิปคิว ปาดข้าง จิ้ม เก็บ buff ใหม่ ชิปคิว อ่า ปาดข้าง ถอยหลังฟัน เก็บ buff ใหม่ จิ้ม ชิปคิว เห็นไหมผมผมก็จะเหมือนเป็นการใช้ skill เหล่านี้วนไปเป็น loop นะครับผม โดยการที่พยายามเลี้ยง buff ดาบแดงโดย skill เอส อี บวกคลิกซ้ายนะผมนี่ skill นี้ อ่า เอส อี คลิกซ้าย แล้วก็แบบใช้ skill วน loop ไปนะครับผมแล้วก็วนไป loop เดิมไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้เหมือนเรา burst แล้วก็ burst damage ได้เรื่อยๆนะครับผม อ่า แต่ว่าถามว่ามันใช้งานในเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันง่ายแบบนี้ไหมผมผมบอกว่า อ่าเขาก็มีมือมีตีนเหมือนกันนะ <laughs> เขาว่าแบบมันก็อาจจะไม่เหมือนกับหุ่นหุ่นฟางอ่าหุ่นที่เราตีอยู่นะ อ่าดังนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยก็ต้องกะจังหวะดีๆนะผมเลี้ยง buff ให้มันพอเหมาะแล้วก็ใช้ skill ในระยะที่เหมาะสมนะครับผมเพราะว่าอ่าในตัวของ buff ดาบแดงเนี่ยมันก็ใช้ระยะไกลอยู่แล้วอ่ะอย่าง skill จิ้มนะดูดูดิไกลไหมล่ะดูชิปคิวนะโอ้โหดูระยะไกลมากนะผมเนี่ยก็ดูดูด้วยนะครับผมเวลาใช้งาน อันนี้เป็น skill combo เอส เอ บวก เอฟ จี นะผมที่ผมแนะนำอ่า ต่อไปเป็น combo ทั่วไปหรือ combo พื้นฐานนั่นเองผมเป็น combo ที่ใช้ง่ายๆนะครับผมสั้นๆนะครับผมเป็น combo ที่ safe ที่สุดแล้วนะครับผมก็จะเริ่มต้นด้วยการ ซี ซี โดยช็อตทั้งหมดเลยนะผมก็จะเป็น skill ที่ผมเรียงมาทั้งหมดก็จะเป็นดาบทะลวงนะครับผมธนูนะครับผมแล้วก็รอยตานะครับผมแล้วก็ตัวนักรบตาบอดนะครับผมที่เป็น skill ช็อตทั้งหมดอ่าหลังจากที่ผมเราทำช็อตศัตรูได้แล้วเราก็จะ combo ด้วย skill เหล่านี้นะผมอ่ะอย่าง combo แรกผมจะใช้ช็อตเป็น skill skill นี้แล้วกันนะอ่าเนี่ย skill นี้แล้วกันนะอ่า combo แรกเอามาดู combo แรกนะครับผมอ่าเป็น combo ที่ใช้ง่ายๆสั้นๆนะผม อ่าโอเค อ่าอันนี้เองครับผมง่ายๆ combo สุดท้าย ก็ประมาณนี้นะผม สำหรับ combo เมวาทั้งหมดที่ผม นำเสนอในวันนี้ก็ ใช้งานได้จริงแน่นอนครับผมแล้วก็ พอเป็นแนวทางได้สำหรับคนที่กำลังเล่น เมวาสืบทอดอยู่นะครับผม ก็ วันนี้อาจจะต้องจบคลิปเลยนะครับผมไม่มีอะไรทิ้งท้ายและทิ้งทวนนะครับผมเพราะเล่นสืบทอดอยู่ไม่ได้เล่นทวนนะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับผมวันนี้และ น้องเมวาครับผมก็ต้องขอตัวลา คุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ